ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันเสาร์ของสัปดาห์ที่สี่หนังสือของฮีบรูนี้ก็ยังพูดถึงความประพฤติที่เราควรจะมีก็คือ อย่าละเลยที่จะกระทำกิจการที่ดีและรู้จักแบ่งปัน การแบ่งปันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แบ่งปันสิ่งที่เหลือกินเหลือใช้ หรือว่าไม่ต้องการแต่แบ่งปันสิ่งที่จำเป็นด้วยนะครับ ให้เกื้อกูลกัน ที่เขาที่เรา แม้แต่ไอ้เจ้าหนูกับราชสีห์นั้นน่ะอีสปก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเอ้ย สิงโตนี่มันไม่ใช่ว่ามันจะเก่งกว่าหนูเสมอไปถึงเวลาที่ไปเจอกับดักแล้วทำอะไรไม่ได้หนูต้องไปกัดเชือกให้มันออกมานั้นน่ะเห็นไหมครับ ที่เขาที่เราเกื้อกูลกันเพราะนี่คือเครื่องบูชาที่พอพระทัย ของพระเจ้าโอ้ ถ้าเรารู้จักแบ่งปันรู้จักรักกันก็เครื่องบูชาของเราก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอพระองค์โปรดให้ท่านพร้อมสรรพที่จะทำตามพระประสงค์ในกิจการที่ดี ทุกชนิด ถ้าเราทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกอย่าง ก็สิ่งนั้นก็กลายเป็น พระพรสำหรับเราและสำหรับคนอื่น มี เขียนคนหนึ่งของชาวรัสเซีย ได้ หนีไปจากประเทศรัสเซียไปอยู่อเมริกา แล้วก็ ขณะที่เขา มาถึงอเมริกาเขาบอกว่าเขาจะต้องวิ่ง วิ่งแก้บน ในสวนสาธารณะนั้นให้ได้อย่างน้อยสองอาทิตย์ ก็วิ่งทุกวันทุกวัน แล้วก็กลับมาแล้วก็วันใหม่ก็วิ่งอีกนะครับ เพื่อจะได้ลืมความหลังของเขาว่าชีวิตที่แสน ลำบากเหลือเกินแล้วก็ เป็นชีวิตที่ไม่มีอนาคตตอนนี้เข้ามาอยู่ในอเมริกาแล้วก็เป็นประเทศเสรีนี่นะครับทำให้เขาภูมิใจมาก แล้วหลังจากวิ่งไป ได้สองอาทิตย์เนี่ย เขาก็มีโอกาสที่รู้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งในภายหลังผู้หญิงคนนี้ก็เป็นภรรยาของเขา แล้วเขาก็บอกว่า เวลาที่เขาแต่งงานกันแล้วเนี่ยแต่ละคนก็มี หลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถแบ่งปันให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ มีประสบการณ์มีความสุข ในชีวิตของ พวกเราก็เหมือนกันบางทีพวกเราอยู่ในพระศาสนาจักรเนี่ย ถ้ามีการแบ่งปันไปแล้วบางทีสิ่งที่เราไม่เคย ได้รับเลยเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นการตอบแทนเป็นต้นการมีความสุขในด้านจิตใจซึ่งหลายคนแสวงหาอยู่แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้เพราะมัวแต่กอบโกยนะครับ ส่วนบทอ่านที่สองนั้นมาจากพระวรสารนักบุญมาระโก เขาพูดถึงว่า บรรดาคณะสาวกกลับมาเฝ้าพระเยซูเจ้าและทูลรายงานให้ทรงทราบถึงเรื่องสิ่ง ที่พวกเขาได้กระทำได้สอนคือเทศนาสั่งสอนในช่วงนั้นใช่ไหมครับ พระองค์จะตรัสกับเขาว่าท่านทั้งหลายจงมาพักผ่อนกับเราตามลำพัง ในที่สงัดระยะหนึ่งเถิด ก่อนนี้ก็เคยพูดกับพี่น้องว่าหมอคนหนึ่งเขาสั่ง ให้คนป่วยคนหนึ่งนั้นน่ะเขาจะต้องเวลาสิบโมงเช้า สิบนาฬิกาเนี่ยและบ่ายสี่โมงเนี่ยจะต้องนั่งสงบสติอารมณ์ แล้วก็หายใจยาวทำสมาธินี่นะครับ ทำให้คนป่วยได้หายคนแล้วคนเล่าเพราะหลายครั้งเนี่ย คนเราเนี่ยมันงานเยอะมันสับสนวุ่นวายทำให้หัวใจเต้นแรงทำให้ความดันกระฉูด อะไรต่างๆเหล่านี้ถ้ามีเวลาแม้แต่เวลาที่จะมานั่ง พบกับตนเองนั้นน่ะจะเป็นแบบธรรมชาติก็ยังช่วยเลยสมหาอะไรกับที่คนจะมาพบกับพระเยซูเจ้าในเวลาที่ทำใจสงบ เมื่อทำใจสงบแล้วเขาก็จะ สามารถที่จะ พบชีวิต ที่แท้จริงของตนเอง ไม่ใช่ชีวิตที่วุ่นวายสับสน แล้วก็ บางทีไม่รู้จะลงเอยอย่างไร ดังนั้นเราจึงต้องมีเวลาสำหรับ ความเงียบ พบตนเองนะครับพี่น้อง มีหลายคนบอกกลัวเหลือเกินที่จะพบตนเอง เพราะหลอกลวงตนเองมาตลอดไง ก็เลยพบตนเองไม่ดีอ่ะ เลยเข้าไปก็ต้องมีเปิดเพลงเปิดโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือพิมพ์ แทนที่จะใช้เวลาสักสิบนาทีเท่านั้นเอง ที่ทำให้เขาได้พบกับความสุขที่เขาอยากจะได้แต่ไม่กล้าทำ ก็ขอให้พี่น้องลองทำดูนะครับพบกับพระเยซูเจ้าในความสงบสวดภาวนาอย่างเงียบๆสักสิบนาทีวันหนึ่งสองครั้งก็ยังดีสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์